แม่งเล่นขี้โกงนี่หว่า ไอ้เจ๊ก
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เจ๊ก ไม่ดูเลยพวกเดียวกันนะเว้ย
โหเฮ้ยใครก็จะไปแกล้งมึง มึงซุ่มซ่ามเองหรือเปล่า หืม หรือว่าขาแข้งไม่ค่อยดีแก่แล้วเป็นโรคเกาต์ไง
บ้าโอ้ยดูมันพูด
กูลงมากองมึงอีก กูไม่เชื่อหรอกว่าเป็นงูปากเข่งมึงจงใจถีบพวกกูสองคนลงมาใช่ไหมแม่งคิดจะกำจัดกูไอ้สักเอ้ย
เฮ้ย
แม่งอย่าให้กูหาเจอของนะแม่ง
นี่กูจะบอกให้นะเว้ย น้องหงต้องเป็นของกู <laughs>
กล้าทำอย่างนี้เหรอ ได้ไอ้เจ๊ก พวกเรา
ใครพวกมึง
อ้าว มึงไม่ใช่พวกกูอีกแล้ว
มึงไงย่างของรักกูไม่ใช่พวกกูแล้ว มึงจะไปลุยกับมันเหรอ
เปล่าเอากูไปโรงพยาบาลที
มึงกับกูต้องไปโรงพยาบาลเดียวกันเลยไอ้เหี้ยถีหลอกเลย
มึงไม่เท่าไหร่อะแต่กูอะ หมกแล้ว
มึงเป็นไรมึงคุมใครทำไม
สงสัยอะตักแล้วอะ หล่นลงมาเมื่อกี้ดังเป๊ะ
ไข่แตก
อืมยกเล้าเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเช้านี้กูก็ไม่ได้กินไข่ลวกกันสิ
คงละไข่กันไอ้บ้า
เฮ้ยขากู
เฮ้ย
เฮ้ยขากูเป็นไรวะ
ขามึงเหรอเป็นสิงโต
เหี้ยกูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เฮ้ย
ยังไงแล้วอ่ะ หงก็ต้องตกมาเป็นเมียพี่
ไม่มีทาง
ทำไม
เพราะหงไม่ได้รักพี่
อืม หงรังเกียจพี่งั้นเหรอ
หงไม่ได้รังเกียจ แต่หงแค่อยากแขยงพี่
อื้อหือ นี่พี่จะบอกให้หงฟังนะไอ้แปะเนี่ยมันไม่ได้รักหงจริงหรอกไม่งั้นมันไม่เอาชีวิตของหงมาเดิมพันหรอก มันบอกว่าถ้าใครแข่งขันชนะนะ ผู้ชนะจะได้หงมาเป็นเมีย แล้วก็แต่งงานกันอยู่กินด้วยกันฉันผัวเมีย <laughs>
โอ้ยไอ้มึก
งั้น หงรักพี่ก็ได้
ไม่นะหงหงไม่หงอย่าทำอย่างนั้นไม่หงไม่เอ้ยไม่ เอาหง อันนี้ทำลายจิตใจเฮียมาก หัวใจแทบแตกสลาย เอาหงอย่าทำอย่างนั้นไอ้มึกไอ้เจ๊กไอ้เย็กแม่